รู้สึกพอเลย
มิเตอร์ประปาไม่หมุนเหรอ
อืม
แก้ไขแก้ไข น้ำปิดไม่อยู่อีก
โทรศัพท์อ่ะ ไม่ใช่น้ำจะพุ่งใจ
ถ่ายวิดีโอไปลง YouTube พี่น้องไปติดตามช่องผมเลยนะ
มีคนดูสองคนหลองกับแห้ง
หกคนแล้ว
แห้งเอานี้ดิ
ดูอะไรติดหรือเปล่านะ ว่างานงอกแล้ว
โอ้ไหลแรงกันเนี่ย
วาล์วปิดไม่อยู่
อ่ะ น้ำมันดัน
ดันกลับเหรอ
น้ำมันดันไงน้ำ
ไอ้วาล์วตัวนู้นเปิดยังอ่ะ อ๋อเดนนะ
ได้เปิดตรงนู้นช่วยไหมเปิดแล้ว
กดเลยกดกลางอ่ะให้กดกลางไว้ เงียบแล้ว
พอดูนี่จะออกอีกแล้ว
ตอนถอดถอดได้ครับตอนใส่จะใส่ได้หรือเปล่า
ใส่แล้วใส่แล้วน้ำหมดขวดเดี๋ยวมั้งวะ
เงียบแล้ว เราดูวาล์วด้วยว่ามัน อุ้ยหับเจ็บ พรวด
อันนี้
น้ำแตกครับน้ำแตก อะไรติดครับวาล์วไม่หมุนเอ้ยมิเตอร์ไม่หมุนนะ
จะดูนกพิราบติด ได้ไหมเนี่ย
อ้าว
ยกไม่ขึ้นหรอกมันดัน อะไรติดอ่ะ โอ้ยมันเก่ามันเป็นนี้ก็ตะไคร่หรือเปล่า พวกไอ้ต้องทำความสะอาด
เอานะ ไหน จันวะ
มันเป็นตะกัน
เหรอ
เนี่ย
โอ้
เนี่ย
น้ำที่ปล่อยทิ้ง
เออ
ตอนหมดถังอะ
เออ
ก้นถังอะ
พวกตะกัน
เอาสายยางฉีด
ให้ดูดู
พวกน้ำแรงๆฉีด จุ่มแม่งคอลีนเลยเป็นไงวะแห้งเอี่ยมมิ้งเลยเนี่ย
เอาดิ เออพลาสติกพลาสติกจะได้ปะ
มันเป็นน้ำที่ก้นถังที่ตอนปล่อยหมดอะเนาะ
เอาแห้งแล้วนะนิ่งแล้วนะ
สนิมอะ
เฮ้ยมันน้ำมันย้อนกลับมาจากนู่นเนี่ย เห็นป่ะน้ำมันเอามาทางนี้เห็นไหมนะ
น้ำจากในถังนั่นนะสิ
ในถังในถังถังนู้น
เออ ลองไปปิดลองปิดในนี้ น้ำมาจากฝั่งนี้
ถังนู้น
แน่น้ำมันย้อนกลับมาเนี่ย พี่น้องปิดเลย
จากถังนู้น
เนี่ยวาล์วก็อยู่เนี่ย
เนี่ยบอกแล้วจากถังนู้น
วาล์วก็อยู่ เนี่ยเอาที่เอาล้างที่จะได้ใส่ วาล์วอยู่เนี่ย
อืม
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
แล้วตอนแรกมันจะรูดเอาแห้งมาหมุนได้เลย ลงล็อกเลย
ลองเปิดวาล์วประปาภูมิภาค เนี่ยมันดันเห็นไหมล่ะ อ้าวมันไม่ดันนะ
มันเลยเปิดนู่นนะ
เอาปิดดูมันก็จะดัน
หายไปแล้วพี่น้อง นี่ถ่ายเขาดู
นี่